PowerofLove PowerofHealing พลังแห่งรัก พลังแห่งการรักษา วันนี้นำเสนอตอน ภูมิใจในตัวเอง โดยนุ่น โค้ชนุ่นนภัส มรรคดวงแก้ว โค้ชอาจารย์สอนศาสตร์โคชชิ่งและ healer สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังทุกท่าน ในคลิปนี้นะคะ นุ่นขอโอกาสมาแบ่งปันเรื่องราวเกี่ยวกับชีวิตนุ่นเองนะคะ แต่ก่อนเนี่ย นุ่นแยกไม่ออกค่ะ ระหว่างด้อยค่าตัวเอง หลงตัวเอง และภาคภูมิใจในตัวเอง แต่ก่อนนุ่นนึกว่านุ่นเก่ง นุ่นดี นุ่นแน่ เวลาที่นุ่นแข็งแรง ทำอะไรได้ทุกอย่างด้วยตัวของนุ่นเอง ในวันที่อาการเจ็บป่วยผ่านเข้ามา นุ่นกลับรู้สึกว่า นุ่นไม่ดี นุ่นแย่ นุ่นช่วยตัวเองไม่ได้ นุ่นเผลอด้อยค่าตัวเอง สิ่งที่เกิดขึ้นก็คืออาการยิ่งทรุดลงค่ะ ในเมื่อเราเผลอให้ค่าให้ความหมายให้ความสำคัญ ว่าเราดี ถ้าเราแข็งแรงแปลว่าเราดี ถ้าเราอ่อนแอแปลว่าเราไม่ดี สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ วันใดที่นุ่นแข็งแรงทั้งกายและใจ นุ่นก็จะมีความสุขแล้วก็รู้สึกดี วันใดที่นุ่นอ่อนแอ ร่างกายไม่แข็งแรง หรือมีอาการทางกายผ่านเข้ามา นุ่นก็รู้สึกไม่ดี รู้สึกแย่กับตัวเอง การรู้สึกดีไม่ดีกับตัวเองแบบนี้ขึ้นขึ้นลงลง ทำให้จิตใจภายในไม่สงบเลยค่ะ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ นุ่นดีใจมาก เวลานุ่นมีแรงแข็งแรงขึ้น และนุ่นก็เสียใจมาก เวลาที่อาการทางกายผ่านเข้ามาแล้วทำให้นุ่นทรุดลง วันนี้นุ่นเรียนรู้แล้วว่า ร่างกายเราไม่ใช่เราไม่ใช่ของของเรา เมื่อเติมเหตุดีลดเหตุเสื่อม เหตุปัจจัยถึงพร้อม ก็แข็งแรงมากขึ้นเป็นธรรมดา บางครั้งบางเวลา อากาศเปลี่ยน สถานการณ์เปลี่ยน ร่างกายเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา ถึงแม้ว่าเราเติมเหตุดีสุดหัวใจแล้วก็ตาม ลดเหตุเสื่อม อย่างเต็มที่ แต่ร่างกายก็ไม่ได้แปลว่าจะดีขึ้นเรื่อยๆ อย่างที่เราคาดหวังไว้ เจ้าตัวคาดหวังเนี่ยแหละค่ะ ที่ทำให้นุ่นเผลอด้อยค่าตัวเอง ทำไมฉันดูแลตัวเองมากมายถึงขนาดนี้ เปลี่ยนอาหาร เติมเหตุดีลดเหตุเสื่อมแล้ว ทำไมถึงไม่ดีขึ้น อยากจะพึ่งตัวเองได้มากกว่านี้ อยากอาการดีขึ้น ความอยากเนี่ยแหละค่ะ ที่เต็มไปด้วยความคาดหวัง ที่ทำให้นุ่นเผลอด้อยค่าตัวเอง แล้วก็เวลาที่อาการดีขึ้น นุ่นก็เผลอหลงตัวเองไปว่าอาการดีขึ้นแล้ว เรากลับไปกินอาหาร เดิมๆได้หย่อนบ้างก็ได้นะ ทำนู่นทำนี่มากขึ้นก็ได้นะ แต่สิ่งที่เราคิดว่าเราดีขึ้นแล้วแต่ร่างกายต้องการพักมากกว่านี้ หรือดูแลมากกว่านี้ อาการก็ทรุดลงเป็นธรรมดา วันนี้นุ่นเห็นแล้วว่าการภาคภูมิใจในตัวเอง ไม่ว่าอาการทางกายจะเป็นยังไง อาการดีขึ้นก็ไม่จำเป็นต้องหลงระเริง หรือดีใจมากมายนะ เพราะว่าทุกอย่างไม่เที่ยงเลย ส่วนอาการแย่ลงก็ไม่เห็นจำเป็นต้องเสียใจมากมายเลย รู้สึกภาคภูมิใจในทุกขณะ ไม่ว่าอาการทางกายจะเป็นยังไง การภาคภูมิใจในตัวเอง ว่านุ่นได้ทำเต็มที่และดีที่สุดในทุกๆวันแล้ว ทำให้นุ่นรู้สึกสุขสงบภายใน อาการทางกายเข้ามาเตือนให้นุ่นเห็นความจริงของชีวิตว่า ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา และไม่มีอะไร เป็นเราเป็นของของเราสักอย่างเดียว วันนี้วันที่นุ่นอัดคลิปเสียงนี้อยู่ อาการทางกายก็ผ่านเข้ามา คนข้างนอกอาจจะดูว่าเหมือนนุ่นทรุดลง เมื่อเขาใช้สายตา มองร่างกายนุ่น อย่างไรก็ตาม นุ่นรู้ตัวดีว่าข้างในนุ่นเข้มแข็งและแข็งแรงขึ้น วันนี้นุ่นแยกออกแล้วว่า เวลาอาการเจ็บป่วยผ่านเข้ามา การด้อยค่าตัวเอง ไม่มีประโยชน์อะไร และเมื่อเราแข็งแรงขึ้น การหลงตัวเอง ก็ไม่ได้ช่วยให้อะไรดีขึ้นเช่นกัน ไม่ว่าร่างกายจะเปลี่ยนแปลงไปยังไง นุ่นมีความสุขและสนุกกับการเยียวยารักษาร่างกายตัวเอง นุ่นภาคภูมิใจ ว่านุ่น คือ healer ในชีวิตตัวเอง คือผู้รักษาในชีวิตตัวเอง ขอมอบความรักที่ไม่มีเงื่อนไข ให้กับอาการทุกอาการที่เกิดขึ้นมา ไม่ว่าจะแข็งแรงขึ้นหรือทรุดลง ทุกอย่างที่เกิดขึ้นแล้วล้วนดีเสมอ ขอบคุณทุกความรักความเมตตาที่มอบให้กัน ขอบคุณที่เป็นห่วง ดูแลเกื้อกูลนุ่น นุ่นสบายดี และแข็งแรงขึ้นในทุกๆวันในทุกๆทาง และนุ่นภาคภูมิใจกับกระบวนการการเยียวยารักษาตัวเองที่เกิดขึ้นในทุกๆขณะ แม้ว่าคนอื่นจะมองว่าร่างกายทรุดลง แต่นุ่นมองว่านี่คือกระบวนการขับพิษตามธรรมชาติของร่างกาย และนุ่นภาคภูมิใจในทุกขณะที่เกิดขึ้น และคลิปเสียงนี้เป็นคลิปเสียงที่เป็นผลลัพธ์จากการที่นุ่นกลับมาโค้ชตัวเอง ให้พลังตัวเอง ภาคภูมิใจในตัวเอง เลิกด้อยค่าตัวเอง หากคุณผู้ฟังท่านใดกำลังมีอาการทางกายอยู่ นุ่นขอส่งแรงบันดาลใจ กำลังใจไปให้คุณผู้ฟังทุกท่านนะคะ ร่างกายคุณแข็งแรงมาก กำลังเยียวยาตัวเองอย่างดีที่สุดตามกำลังและความสามารถที่มี นุ่นภาคภูมิใจในตัวคุณ และนุ่นรู้ว่าคุณสามารถหายจากทุกโรคและทุกอาการได้ ด้วยพลังแห่งรัก พลังแห่งปัจจุบันขณะ คือพลังแห่งการรักษาที่ยอดเยี่ยม เราทุกคนแข็งแรงขึ้นได้ ป่วยได้ก็หายได้นะคะ นุ่นภาคภูมิใจในตัวทุกคนค่ะ ด้วยรัก นุ่น โค้ชนุ่นนภัส มรรคดวงแก้ว PowerofLove PowerofHealing พลังแห่งรัก พลังแห่งการรักษา เราพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ